หากท่านสมาชิกต้องการสั่งซื้อสินค้า แต่ยังไม่รู้ว่าจะคีย์ให้กับรหัสไหน อยากได้สินค้ามาก่อน ค่อยแจงคะแนนทีหลัง สามารถทำได้ด้วยการซื้อสินค้าแบบโฮยอด ไปที่เมนูการซื้อสินค้า แล้วทำการซื้อสินค้าตามปกติ เลือกเมนูซื้อสินค้า เมนูย่อย เลือกซื้อสินค้า เลือกซื้อสินค้าเพื่ออัปเกรดตำแหน่ง เลือกสินค้าที่ต้องการ กดที่รถเข็นตามจำนวนสินค้าที่ต้องการ เลือกสินค้าเสร็จ เลื่อนไปดูด้านบนสุด กดที่รูปรถเข็นสีน้ำเงิน จะมาที่หน้าตรวจสอบรายการสินค้า หากถูกต้องครบถ้วน กดปุ่มดำเนินการต่อที่ด้านล่าง ในหน้าต่อมา เลื่อนลงมาดูที่ช่องประเภทการซื้อสินค้า ให้เราเลือกโฮยอด จากนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าจะเก็บบิลโฮยอดนี้ไว้ที่รหัสเราเอง หรือคีย์เก็บไว้ที่รหัสของทีมงานก็ได้ ที่เหลือก็ทำตามขั้นตอนการสั่งซื้อจนจบ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้บิลโฮยอด ซึ่งเราเรียกวิธีนี้ว่าการแจงคะแนนบิลโฮยอด ในหน้าแรกกดไปที่ปุ่มแจงยอด จะไปที่หน้ารายการแจงยอด และจะพบรายการสินค้าที่เราเคยสั่งซื้อแบบโฮยอดไว้ ที่ช่องรายการแจงยอด เลื่อนหน้าจอไปทางซ้าย จะมีช่องระบุจำนวนชิ้นที่เราซื้อไว้ เลื่อนไปจนสุด ให้กดปุ่มบวก ตามจำนวนชิ้นที่เราต้องการแจงคะแนน สินค้าที่เราเลือกจะไปอยู่ในช่องรายการเลือกแจงด้านล่าง หากจำนวนเกิน สามารถกดปุ่มลบตามจำนวนชิ้นที่ต้องการลบได้ เลื่อนลงมาด้านล่าง เราจะสามารถระบุได้ว่าจะแจงคะแนนให้กับตัวเอง หรือรหัสของทีมงาน หากเป็นรหัสของทีมงาน ให้ระบุในช่องนี้ จากนั้นเลือกประเภทการแจงยอดว่าต้องการอัปเกรดตำแหน่ง หรือรักษายอด สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ที่สรุปการแจงยอด ถ้าถูกต้องครบถ้วน เลื่อนมาด้านล่างสุด กดปุ่มยืนยันการแจงยอด แล้วกดปุ่มยืนยันการแจงอีกครั้ง เป็นอันเสร็จสิ้นครับ